ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้จะพามาเบิ่งสวนกล้วยหอมทองนะครับ โอ้ห่อไก่สิเบิดแล้วตัวนี้ เป็นเชื้อราหน้าฝนนะครับ เป็นเชื้อราห่อกล้วยบ่ครับ
ถ่ายรูปใส่สวนกล้วย
ฮะ
ถ่ายรูปใส่สวนกล้วยบ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายรูปนั่นแหละ
ยังก่อน
มาส่งทหาร
มาไปช่วงมาหรอบ่
บ่
หัวก็สิไป
กำลังสิไปก็เลยแวะมา
เบิดเราบ่กล้วยอยู่หั่น
บ่กำลังออกเครือ
มันเด้สวนใหม่ท่านได้ใส่ปุ๋ยงามบ่
ถ่ายคลิปลง YouTube กัน
พูดไปใต้เอาบักใหญ่ๆซ้ำนี่บักใหญ่ๆแต่น้ำมือ
ตัดหน่อเนาะ
ปาดนอบำรุงบำรุงบำรุงหน่วย
ปาดหน่อให้บำรุงหน่วย ให้มันเลี้ยงต้นแม่ หน่วยมันเลี้ยงหน่อ
บักใหญ่ๆใส่น้ำมือนี่นี่ก็พ่อออกแล้วนี่พ่อออกแล้วนี่หนึ่งสอง
หน่วยงามนะครับ
นี่สามนั่นน้อยๆแล้วพ่อออกแล้วเยี่ยมพ่อออกลูกค้าอะไรจ้างสองบอกมาเด้อเยี่ยมนึงบอกลูกค้ามาซื้อเด้อโล25 บาทถึงสวนพ่อออกนั่นนั่นอันนึงมันหน่วยสั่น
หน้าฝนก็สิเป็นเชื้อราเนาะ
หุ่นบางอย่างเออหน้าคนเป็นเชื้อราธรรมดามันเป็นโรคกล้วย
แต่ว่าหน่วยกล้วยบ่มีปัญหาหยัง
เพราะว่ามันก็ หน่วยงามคือเก่า
หน่วยงาม
สีงามคือเก่า
พี่มีแต่หน่วยงามๆพี่ทางพี่ โอ้ หน่วยงามคัก
เอาเด้ออยู่สวนเด้อด้วย
<laughs> ไปเบิ่งครับไปเบิ่งไปเบิ่ง
หน่วยใหญ่ มันก็บางงามๆนี่
สวนอยู่อำเภอพิบูลรักษ์บ้านดงยาง
สวนอำเภอพิบูลรักษ์บ้านหนองย่างสามแยกสามแยกเขาพิบูลรักษ์ขาย
จังหวัดอุดรนะครับ
ร้าน ประกวดอันดับหนึ่งเด้อ61 62
อันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรนี่ครับ ปี61 62
อันดับหนึ่งรับรางวัลน้ำผู้ว่าอยู่
ได้รับรางวัลผู้ว่านะครับปี61 62
งานทุ่งสีเมืองพูดล่ะพอออกเรามาซื้อเอาเด้อโลละ25 บาท
นะครับโอ้หน่วยงามครับ
มันจะงามๆอยู่
ใส่ปุ๋ยจักรอบแล้วนี่ ไม่ใส่ทุกเดือนบ่
ว่ามันน้อยๆก็ใส่ทุกเดือนแล้วรุ่นนั้น รุ่นน้อยพุ่น รุ่นนี้ก็เศร้าใส่แล้วมันก็แตกคนแล้วใส่
<laughs> หน่วยแตกติ
ตายกินอาหารแล้วมีแต่เสียวออก
ใส่หลายก็หน่วยแตก
ถึงเวลาบ่
งามมากครับ
ต้องใส่ เราออกให้ลูกค้าเลย ส่วนกล้วย
ก็สิปาดหน่อทุกต้นนะครับ แม่นไร่หนึ่ง
400 ต้น
400ต้นเนาะ
1,000 ต้นอยู่
ไร่หนึ่งปลูก400ต้นความห่างเท่าใด
2 คูณ 2
2 คูณ 2 เมตร ก็มีเอาลูกออกเครือออกแน่เนาะ
เพื่อออกแล้วขายนอพันแล้วไปปลูกหมองไม้แล้ว ไอ้นุ้ย ไงนึงเลย
โอ้เหี้ย
ไอ้นั่งอยู่ออกตลาดแล้วเหี่ยวพ่อเอา
บ่แม่น 8 9 เครือพุ่นเออ8 9หวีพุ่นนี่ พู้นครับโอ้
นี่แต่บักง่ายๆ
จะบักรุ่น ใหญ่ครับ
บน นี่แต่บักง่ายๆ
ห่อย่างดีครับ
สวน PEP
บ่ใช้สารเคมีนะครับบ่ใช้สารพิษสารยาฆ่าแมลง
เพี่ยเพี่ย เพี่ยเพี่ย เพี่ยเพี่ยว่าเบิ่งบักง่ายนึงเหรอ เดี๋ยวมีแต่บักง่ายๆสิออกแล้วนี่ ผู้ค้าไรสนใจก็มาเอาเด้อ25 บาท ปลอดสารเคมี
โอ้ยกล้วย ก็เอาออกไปหลายแล้ว
ออกเครื่องสวนแล้ว เหลืออยู่เครื่องสวน
ต้นเป็นเชื้อราแต่ว่าลูกบ่มีปัญหานะครับลูก
อยู่ได้แล้วว่ามีลูกงามอยู่ มันเป็นโรคประจำบ้านของมันประจำเดือนของเขามันเป็นโรคพุ่นจะงามๆพุ่น มันนั่นบ่ แมลงบ่ได้กัดเลย มันมีแมลงกัด ต้นเป็นเชื้อราแต่ว่าหน่วยบ่มีเชื้อรา
หน่วยบ่เป็นเชื้อรานะครับกินได้ปลอดภัย ปลอดสารพิษนำครับนี่ สวนนี่ปลอดสารพิษสารเคมีทุกชนิด ส่งญี่ปุ่นพร้อมบ่
แม่นแต่ปี57 58
ได้ส่งญี่ปุ่นพร้อมนะครับ
ช่วงในนามกลุ่มของสังคม
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
สวนหัวก็เกิดบ่
อันใส่น้อยๆครับกำลังปลูกต้น หยังก็พันต้นบ่
มันทันได้ใส่ปุ๋ยเลย
หญ้าก็สิตัดเอาเนาะ
หญ้าตัดเอาหญ้าบ่มีปัญหาตัดให้งัว
ก็เลี้ยงงัวนำ อันนี้ก็สวน
หญ้า
ถือว่าสวนใหญ่เติบนะครับสวนนี้
มันใหญ่ของอำเภอพิบูลรักษ์
ผู้ใดอยาก ได้ ต้นพันธุ์อยากได้หน่อก็ติดต่อมาได้ครับหรือว่าอยากได้ กล้วยนะครับก็ติดต่อมาได้ครับก็ตัดพร้อมตัดนะครับ ก็สามารถตัดได้ นะครับ
น่าเกลียดจนบ่
นายเศษนี่ ส่งไปแล้วบ่รู้สิเบิ่งบ่เบิ่ง
เรื่องนี้ล่ะ แม่อยากให้ทายนี่ของเบิ่งทายสวน แต่หน่วยมันงาม
นี่ครับ 1,000 ต้น กำลัง แตกยอดแตกเบี้ยนะครับ
ทายอัน
งามมากครับ ถือว่าสวนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ มันเป็นฤดูฝนนะครับก็จะมีเชื้อราเนี่ย สวยงามมากครับ สวนอยู่บ้านยายนะครับอำเภอพิบูลรักษ์ บ้านดงยาง จังหวัดอุดรธานีใครต้องการ หน่อกล้วยหรือ กล้วยนะครับกล้วยหอมทองนะครับ ที่ขายน้ำเซเว่นนะครับ ใครอยากได้ครับ หลังไมค์ได้เนาะครับ สวนใหญ่ วิธีขั้นตอนก็ปลูกง่ายเนาะกล้วยนะครับ <laughs>
เด็กคือกล้วยนี่ล่ะ
นะครับก็ อันนี้ตัดไป ขายป่ะ
ตัดไปขาย
มีขายหน้าร้านนะครับ
ขายหน้าร้าน
ที่ตัดแล้ว
กล้วยเสียดมัน
อันนี้ก็เป็นเศษกล้วยทั้งในก็จะเป็น
หน่วยกล้วย
หน่วยกล้วยนะครับ
นี่ห่อไว้อย่างดีพุ่น
เบิ่ง นะครับสวยงามนะครับ
<laughs> ห่อหมอนมันปลิวค่ะ
ลูกสวยมากครับใครต้องการ อยากได้นะครับมาสั่งซื้อได้นะครับอำเภอพิบูลรักษ์นะครับบ้านดงยางนะครับ
สามแยกพิบูลรักษ์
เดี๋ยวพาส้มจักหน่อยหนึ่ง ครับท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนนะครับ สวัสดีครับ